นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวีดัสสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตารางคะแนนเมืองทองกิเลนผยองของเรานะครับแล้วก็ตารางคะแนนไทยลีกไปด้วยแล้วกันนะครับว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์ไหมแล้วก็ห่างโซนตกชั้นหรือว่ามีสิทธิ์ตกชั้นหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้วิเคราะห์กันในข่าวเมืองทองครับ นะครับผมสำหรับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เมืองทองเราเนี่ยอยู่ที่เจ็ดนะครับก็ห้าแมตช์หลังสุดเดี๋ยวชนะ สองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปแมตช์เดียวนะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีเลยเดี๋ยวเราดูอันดับหนึ่งบุรีรัมย์เนี่ยห้าแมตช์หลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่งโอ้โหเก่งมากนะครับอันดับสองแบงคอกครับอันดับสามชลบุรีอันดับสี่ บี จี และอันดับที่ห้านะครับผมเป็นการท่าเรือหกเชียงรายและเจ็ดเป็นเมืองทองนะครับซึ่งเราเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับเราเนี่ยแข่ง เท่ากันเลยกับเชียงรายแล้วก็การท่าเรือซึ่งมันน้อยกว่า บี จี ชลบุรีแบงคอก นะ อาร์ บี จี กับชลบุรีที่อยู่อันดับสามกับสี่เพื่อนหมายความว่าถ้าเกิดเราจะขึ้นไปเนี่ยเรามีสิทธิ์ขึ้นถึงอันดับที่ห้าครับตอนนี้ เพราะเรามียี่สิบเจ็ดคะแนนครับซึ่งห่างจากเชียงรายมียี่สิบเก้า การท่าเรือมียี่สิบเก้า นะครับ บี จี เนี่ยมีสามสิบ ซึ่งถ้าเราพูดกันตรงๆเลยอย่างนี้นะครับ ต้องภาวนาครับให้แมตช์ตกค้างที่เหลือเนี่ย ทีมที่ยังไม่ได้เล่นแมตช์ตกค้างในโซน ในโซนรุ้นแชมป์นะครับก็จะมีบุรีรัมย์นะครับมีการท่าเรือแล้วก็เชียงรายเมืองทองถ้าเกิดเราจะขึ้นมาอยู่ที่ห้าจริงๆเนี่ย เราต้อง ให้การท่าเรือเชียงรายแพ้ในแมตช์ตกค้างแล้วเราชนะที่จะแข่งกันใน วันนี้แล้วนะครับวันพุธนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในไทยลีกเนี่ยมีสิบหกทีมนะครับสามอันดับสุดท้ายเนี่ยมีสุพรรณประจวบแล้วก็เชียงใหม่ มา ถามว่าเรามีสิทธิ์จะตกชั้นไหมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ก่อนนะ เราห่างจากโซนจุดตกชั้นยี่สิบคะแนนน่าจะพอดีแล้วนะครับแต่เราห่างจากอันดับหนึ่งบุรีรัมย์สิบแต้มนะครับโอ้โหก็ ถ้าดีที่สุดนะ น่าจะอยู่ที่สามครับตอนนี้มีลุ้นที่สาม โอ้โหก็ให้กำลังใจ เมืองทองของเราด้วยนะครับถึงแม้ยังมีแมตช์ตกค้างก็พยายามเก็บเก็บชัยให้ได้เนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้โค้ชมาริโอกันด้วยนะครับใครที่ไปด่าโค้ชมาริโอก็ ดูฟอร์มของเขาก่อนแล้วกันนะครับผมว่าก็ดีนะครับฟอร์มของเขานะครับเดี๋ยวเราจะไป เยือนราชบุรีด้วยนะครับ วันนี้นะครับหกโมงตรงติดตามกันได้นะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับผมผู้ชม ก็ขอบคุณสามร้อย subscribe ด้วยนะครับสามร้อย subscribe ตอนนี้เนี่ยก็พยายามเร่งยอดวิวอยู่นะครับขอบคุณสามร้อย sub ด้วยนะครับที่ช่วยกันกดติดตามแล้วก็ช่วยกันแชร์ไปเยอะๆนะครับแชร์ไปเลยนะครับ ยิ่งแชร์มากยิ่งดีครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับสามร้อย sub เดี๋ยวเราจะพยายามให้ถึงพัน sub เร็วๆนะครับช่วยๆกันนะครับผมวันนี้ไลค์แชร์ subscribe เช่นเดิมครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ